Hi สวัสดีค่ะเนยญาณทิพย์นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เนยก็จะมาทำนายนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้นะ ก็เนยก็จะพยายามนะคะทำคลิปนะคะ ออกมาให้ทุกคนนะคะ ดูนะคะ ทุกๆเดือนเลย แล้วก็น้องเนยก็เป็นน้องใหม่สำหรับวงการนี้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ กับผู้ชมด้วยนะคะ ก็ท่านใดที่ยังเพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ก็ติดตามเนยด้วยนะคะ แล้วก็ Subscribe ให้กับเนยกดหัวใจให้กับเนยด้วยนะคะ แล้วก็เนยก็ยังมีอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่อง TikTok นะคะ แม่หมอญาณทิพย์หรือเนยญาณทิพย์นะคะ ก็กดติดตามเนยด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเนยก็จะมาเริ่มการทำนายนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต้องบอกนะคะว่าดวงชะตานะคะ อาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่านนั่นนี้ก็ต้องพิจารณาอย่างมีสตินะคะ ในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ ที่บอกค่ะ คือต้องพิจารณาอย่างมีสติ ถ้าเกิดท่านใดนะคะ เข้ามาชมแล้ว ไม่ตรงกับดวงชะตาของท่านเลย แต่ท่านเกิดในราศีนี้สามารถปัดได้เลยนะคะ เนยไม่โกรธเนยไม่ว่าค่ะนะคะ ก็ขอให้ติดตามกันเยอะๆ แล้วก็กดหัวใจกันให้เยอะๆก็พอนะคะ วันนี้นะคะเนยก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขออภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ เพราะที่นี่เทวดาเยอะค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าเราไงยังไงเรามาเริ่มการทำนายนะคะ เนยก็จะดูในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ การเรียนโชคลาภความรักนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบยาวมากนะคะ ก็เนยจะทำคลิปสั้นๆเท่านั้นค่ะ โอเค เรามาเริ่มการงานของชาวราศีสิงห์กันดีกว่านะคะ ประจำเดือนกันยายนนี่จะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะการงานนะคะของชาวนะคะ ราศีสิงห์เนาะ อืม การงานยังไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือจะเป็นพนักงานประจำของบริษัทก็แล้วแต่เนาะ ตรงนี้ต้องบอกว่ายังไปได้เรื่อยๆนะคะ การเงินก็ในเรื่องของการงานนะ ก็ยังประคับประคองตรงนี้ได้อยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ แต่ทีนี้ว่ามันจะมีในเรื่องของเนื้องานบางอย่าง ถ้าในกรณีเราเป็นลูกจ้างนะคะ หรือว่าทำงานในบริษัทนะคะ ก็อาจจะมีคนนะคะ จับจ้องหรือจับมองท่านอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็อยากจะให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ ในรูปแบบของการทำงานด้วยนะ อืม การงานก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานแล้วอยากจะเห็นว่าการเงินนะคะของชาวนะคะ ราศีสิงห์เดือนนี้เป็นอย่างไรเนาะ อืม อยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าเห็นในเรื่องของการเงินในเรื่องการงานเข้ามานะคะ ว่าจับจ่ายในเรื่องของใช้เงินค่อนข้างยังไปดีอยู่ เรามาดูกันดีกว่า เป็นอย่างไรนะคะ น้องสิงห์น้องสิงห์ อืม การเงินนะ รอ รอ ชาวราศีรออะไรเอ่ย ชาวสิงห์คะ ตอนนี้ในเรื่องของสภาวะนะคะ การเงินนะคะ ก็ยังภาย ก็ยังขยับขยายได้อยู่นะ แต่เหมือนกับว่าจะต้องเตรียมตัวนะคะ เตรียมรับนะคะ อะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของสภาวะการเงินอาจจะมีการขยับขยาย แต่จะบอกว่าช่วงนี้ด้วยสภาวะเศรษฐกิจอะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ได้ตำแหน่งหรือมีเงินเดือนที่ขึ้นไปมากกว่าเดิมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีของท่านนั้นมากๆเลยนะคะ เนี่ยขึ้นมาแบบว่าชัดเจนมากเลยในเรื่องของการขยับขยายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินที่ดีขึ้นหรือว่าตำแหน่งในหน้าที่การงานนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านไปเกี่ยวกับงานนะคะ ที่เคยประสบมาแล้วรู้สึกไม่โอเค ก็อยากจะให้ปล่อยผ่านตรงนั้นไปและเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ บางท่านชาวราศีสิงห์นะคะ มีโอกาสได้เปลี่ยนงาน หรืออาจจะย้ายสาขาเปลี่ยนสาขาเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปเนาะ อ่ะเราก็ ไม่มีทางรู้แหละ แต่ว่าก็คือแบบมันก็เป็นดวงชะตาในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกันค่ะนะ อ่ะต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินผ่านไปแล้ว เรามาดูโชคลาภกันดีกว่านะคะ ว่าไปสัมพันธ์กับการงานการเงินบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอ่อโชคลาภนะคะ ของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรนะคะ อู้ คือดีมากอะค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ของชาวนะคะ ราศีสิงห์ ค่อนข้างดีเลย ค่ะ ถามว่าทำไมดีหรอ ตอนนี้นะ เหมือนดวงจะค่อยๆขยับขยายดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ของชาวราศีสิงห์เนี่ยค่ะ เอ่อ ในทำนองที่ว่าเหมือนอดีตที่ผ่านมาค่ะ เราเคยแบบ ล้มเหลวมาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ ก็เหมือนช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่เราเคยขอขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือ เอ่อ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามานะคะ เหมือนแบบมาช่วยเหลือท่านนะคะ อย่างเต็มที่นะคะ คิดสิ่งใดก็จะสมความปรารถนาชาวราศีสิงห์ นะคะ เดือนกันยายนเนี่ยเป็นต้นไปนะ อืม แล้วก็เรื่องโชคลาภเนี่ย ถ้าเกิดแบบว่าอยากจะลองเสี่ยงโชคก็มีโอกาสนะคะ ตรงนี้ก็ต้องลองดูนะ โชคก็ลาภก็มีหลายแบบนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหน จะเป็นการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ หรือจะเป็นโชคลาภแบบ คนเราก็โชคลาภจากเนื้อคู่ โชคลาภจากอะไรอะ เพื่อน โชคลาภจากอะไรก็ว่ากันไปเนาะ คนในครอบครัวหรือบริวารก็ว่ากันไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านนะคะ จะมีโชคลาภในรูปแบบไหน แต่ทีนี้ที่เราเห็นก็คือจะเป็นในการสัมพันธ์กับงานนะคะ ของชาวราศีสิงห์ สัมพันธ์กับงาน เนี่ยที่ได้โชคลาภตรงนี้มานะคะ แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจสำหรับท่านที่ทำธุรกิจด้วย อ่ะ ต่อไปนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะ หรือว่าจะไปเรียนอะไรก็แล้วแต่ หรือว่า เอ่อ ท่านจะเรียน เอ่อ เป็นเด็กนะคะ เรียนมหาลัยหรือว่าจะเรียนปริญญาโทปริญญาเอกอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ค่ะ การเรียนของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้นะคะ อยากจะให้ตั้งใจนะคะ เพราะว่ามันเหมือนมีอารมณ์ที่แบบเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ ในเรื่องของการศึกษานะคะ บางครั้งบางท่านนะทำงานอยู่ แต่ว่าก็ต้องเรียนอยู่ด้วย ก็อาจจะแบบเบื่อหน่ายอะไรเป็นบางอย่าง คือการเรียนมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเรียนในห้องเรียนหรืออะไรยังไง หรือว่าเรียนที่บ้านนะแต่ว่าณตอนนี้มันเรียนที่บ้านซะส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้หรือเปล่าจะทำให้เรารู้สึกเซ็งเบื่อนะคะ บางคนก็แบบรู้สึกเศร้าๆอ่ะ รู้สึกไม่อยากเรียน รู้สึกแบบมันน่าเบื่ออยากหันหลังให้กับสิ่งสิ่งนี้ บางท่านคิดถึงขนาดนั้น แต่บางท่านก็ยังแบบประคับประคองตัวเองไปได้อยู่นะคะ แล้วก็เหมือนเอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปสนุกกับเรื่องอื่นมากกว่า ด้วยความที่แบบเราอาจจะแบบอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย อยากทำกิจกรรมอย่างงู้นอย่างนี้มากกว่า จนแบบว่าการเรียนเราจะมีปัญหาได้นะคะ ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ ต่อไปนะคะ เนยก็จะเข้าในเรื่องของเรื่องความรักกันแล้วนะคะ ความรักนะคะ เนยก็จะมาดูในส่วนของนะคะ คนที่มีคู่แล้วเนาะว่าประจำนะคะ ปัดนี้นะคะของเดือนนะคะ กันยายนนี้แหละนะคะ เป็นอย่างไรนะ คือจริงๆเดือนนี้เนยกะว่าเนยอ่ะจะทำแบบ สองปัดเนาะ ต้นเดือนกับปลายเดือนแต่มันไม่ทันแล้วไง เอาเป็นว่าเนยก็ทำรวมไปแล้วกัน เนาะ ก็ทั้งเดือนนี้เลยแล้วกันนะคะ ของกันของกันยายนละกันนะ โอเค ความรักของคนที่มีคู่แล้วนะ อืม บางท่านน่ะชอบคิดมาก คิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย กับความสัมพันธ์ ความรักของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางท่านนี่ก็ชอบแบบจู้จี้อะไรอย่างเงี้ย ชอบแบบจู้จี้ ชอบแบบ เขาเรียกสอน ชอบแบบ manage อะไรอย่างเงี้ยมากเกินไป มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์บางครั้งอ่ะ อยู่ด้วยกันแล้วมันแบบ มีปัญหากัน แต่ถามว่ามันก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆภายในครอบครัวสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องก็จะคลี่คลายแล้วก็ก็รักกันดีนะคะ แล้วก็ประคับประคองชีวิตคู่ไปได้อย่างดีนะคะ ทีนี้เรื่องความรักของคนที่มีคู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก เรามาดูในเรื่องของคนที่โสดบ้างดีกว่านะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันดีกว่า ว้าว ชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกเลยนะ สำหรับชาวนะคะ ชาวโสดช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างเสน่ห์แรงมากๆนะคะ อืม จริงๆแล้วชาวสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหยิ่งความทะนงในตัวเอง แล้วก็รักศักดิ์ศรีแรงมากๆเลยเนาะ แต่สิ่งสำคัญเลยเนาะ ดันเป็นพวกประเภทแบบบูชาความรักกันเนาะ ค่อนข้างบูชาความรักนะ อู้ขอให้ได้รักเถอะเงินทองยังไม่มีค่าเท่าความรักที่มีให้คุณเลย อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสน่ห์แรงมากถึงมากที่สุดเลยนะคะเนี่ยนะจะมีคนเข้ามามาชอบมาจีบเดินทางมาจากแดนไกลเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าเดินมาได้ยังไงนะ ไกลมากเลย อ่ะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็หวังว่าท่านจะได้เจอเนื้อคู่ของท่านนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ให้เนยด้วยนะคะ ก็เนยก็ทิ้งท้ายนะคะของชาวราศีสิงห์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ คลิปหน้าค่อยพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเนยยังต้องทำคลิปความรักนะคะของธาตุทั้งสี่ลงด้วยนะคะ เดือนนี้ยังไม่ได้ทำเลยเอาไว้พบกันนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากผลงานนะคะ เนยญาณทิพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ YouTube นะคะ กด Subscribe กดหัวใจให้เนยด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เราพบกันนะคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย